สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทัวร์ชิมส้มตำ
มาเด้อพี่น้องเด้อมากินตำบักฮุงตำบักฮุงปูปลาร้าแซ่บแซ่บสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนจ้าหัวเราะหยังเออ
คือแซ่บแท้
แซ่บอยู่มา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 
อุ้ย
เอาเบียร์ไปไหนวะดารา
รสชาติเป็นยังไงล่ะ
อืม แซ่บไปหลี
บ่โอ
อืม้
ย มีไข่เจียวนำเด้วะ
พ่อแม่พี่น้องตอนแรกว่าสิตำกินเองเลยจ้ามื้อนี้น่ะทีนี้พี่น้องอยู่ร้านเพิ่นไปซื้อแล้วจ้ะก็เลยไม่ได้ตำเลยไปตำมือใหม่เนาะนี่ไหมซับหงมานี่น่ะอืมเอาเครื่องเอาอย่างมาพร้อมเลยน่ะน้องคนหนึ่งเพิ่นก็อายกล้องเพิ่นบ่อยากเข้ากล้องอ่ะเด้อเออมามาพี่น้องจ๋าแซ่บแซ่บน่ะปูปลาร้าอืมบ่มีพักเนาะเบียร์เนาะมานั่งแม่
เดี๋ยว
โอ้ย
หามะเขือให้
เอ้ยหยัง
มะเขือมา
อืมแซ่บไปดีแบบกินคนเดียวก็แซ่บตำบักหุ่งอ่ะน่ะเฝ้ากินเฝ้าทำงานพี่น้องจ๋า
กับแก็บกับแก็บไฮโซเว้ยพี่ฉัน
แล้วก็กินตำบักหุ่งกะเดี๋ยวสิต่อกินไอ้ขนมปังกับกาแฟจ้าคือบ่มีคนกินนำเนาะบัดนี้โอ้ลูกหนีเบิดแล้วอืมแซ่บอันนี้ก็เผาผู้ใดเนี่ย
นี่ค่ะ
อืมผัดเห็ดโอ้ยเนาะมากินกับหมูหมูก็ดีจากมาแล้ว
ทำงานเตรียมตัวทำงาน
เตรียมตัวเฮ็ดงานบ่
แม่
เออเบียร์มานี่เว้นพี่เหรอ
นี่เป็นพี่เป็นพี่แล้ว
กินส้มตำมะเจ๊ใหญ่อันนี้เจ๊ใหญ่เด้อจ้าเด้ออันนี้ผู้จัดการร้าน
อะไรใคร
ใครวะ
อ๋อถ่ายคลิป
ถ่ายคลิปแล้ว
พี่โอสวัสดีค่ะพี่ฟ้าสวัสดีค่ะ
มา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 
นี่ไง
กินตำบักหุ่ง
อะไร
อันนี้สาว
สวัสดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องแน่
วันนี้วันนี้มากินจวด
สวัสดีค่ะ
อันนี้คนสวยนะจ้าเด้อคน
จวด
ใส่ผู้ใดหนูเบิ่งน้ำหน่อย
สวยในร้านเด้อ
วันนี้มื้อนี้สาวฟ้า
มันมีอะไรทำ
ใส่ผู้ใด
อ๋อจะทำคลิ่ปเห
สาวแต
สาวแต
รอ
ทำคลิปเขาทำคลิป
อืม
อืม
พา พักพวก โซยส้มตำปูปลาร้า
พา พาหมูจ้าพาหมูอยู่ร้านกินตำบักหุ่งมามาเร็วๆมานั่งมานั่ง
เดี๋ยวนี้กล้าเนาะ
ค่ะกล้องพี่ฟ้า
มานั่ง อืม
ต้องทำท่ากินเหมือนเจ๊บีอ่ะอร่อยอร่อย
แซ่บแซ่บพี่น้องมา
เห็ดทานัวเบิ่งล่ะทานัว
พี่น้องจ๋า
นัวนัวเร็วๆพี่น้องเอาท่านัวให้เขาหน่อย
เดี๋ยวมื้อหลังเฮ็ดกับข้าวหลายอย่างเลยจ้ามื้อนี้ฟ้าวมื้อนี้วันอาทิตย์
เธอทำอะไรมากินจ้าเธอฟ้าว่ะ
มื้อนี้บ่ได้เฮ็ดหยังเลยจ้าว่าสิเอาอัน เอาบะฮุงมาให้น้องเบียร์ตำ วันนี้พอดีน้องเบียร์ซื้อไอ้ตำหุงแล้วน่ะ ก็เลยมากิน อันนี้อันนี้สาวไทยคนสวยที่สุดในร้านเด้อพี่น้องจ๋า
มามาค่ะใครชอบของแปลกก็มาทางนี้นะคะ อุ้ย ทำไม ก็พี่ไลฟ์สดไม่ใช่เหรอ
ใช่ใช่แต่ว่า
ก็ทำคลิปไง
ก็ว่าให้ว่าคำยา
อ๋อเหรอของแปลกมันไม่ใกล้นิดเดียว
ของแปลกอ๋อคนว่าอัน
อืม
ของแปลกนะเป็นอันนี้พี่น้องจ๋า เป็นพัดเฮ็ดจ้าเดี๋ยวพี่น้องบ่เข้าใจภาษาว่าอีหยังของแปลกภาษาว่าแล้ว อืมแซ่บแซ่บจ้ะแซ่บอีหลี
ค่ะ
อืมแซ่บแซ่บแซ่บมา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 เร็ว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 
มาดาม มาดามฝ่า
อืม
พี่หนูก็ไม่ป่วย
ถ้วยบอกอืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาถ้วยก็เด้อพี่น้องจ๋า เอาถ้วยใหญ่หรือถ้วยน้อย
ถ้วยกลางๆ
นี่นี่เขาน้องเบียร์ตักไปแล้วยังบ่มีใครกิน
โอเครู้เรื่อง
โอเค อืมแซ่บอะไรวะ
ผัดเผ็ดล้วนๆนะจ๊ะ
ผัดเผ็ดซื้ออยู่ใส่
เพื่อเมนูสุขภาพ
อืม
ซื้อกับป้าจีซื้อกับเจ๊จีอร่อยนะเนี่ย
อืม อืม
ผัดออกร้อนๆเนี่ยกินได้
เจ๊จีว่าชัด
เจ๊จี ก็ซื้อกับเจ๊จี
ๆอ๋อเจ๊จีเดี๋ยวพี่น้อง เดี๋ยวพี่น้องเข้าใจผิดอีก อืม อันนี้มันต้องตำเป็นถาด มันจะกินสะใจกินได้หลายคน ตำบักหุ่งนี่กินได้ตลอดเลยพี่น้องจ๋า
หนูว่ากินเยอะจากน้ำเศร้าหนูเผ็ด
เป็นโรคกระเพาะบ่
อืม เผ็ดขอบ่มากแสบๆน้ำเศร้า
อืม
แสบท้อง
แซ่บ แต่อันนี้บ่เผ็ดปานไหน
อืมของเฮียมันเฮียเห็นหายใจเนาะ
จ้ะ พี่น้องกินข้าวยัง
กินแล้ว
กินแล้วเหรอ
จ้ะ
อืม
กินข้าวมันไก่
เดี๋ยววันหลังเราเอาซื้อเส้นมายำเนาะ
คอยคอยเอาแบ่งเศร้าคอยเอาแบ่งเศร้าไปแปลเป็นแบ่งพัน
เส้นยำอีกเนาะ เราได้
เศร้าผักเศร้าเนี่ยค่ะ
เป็นอย่าง
แบ่งเศร้าล้วนๆไปแปลเป็นเงินพัน
แปลอย่าง อืม
ไปแปลที่ไหนล่ะ
ไปแปลร้านขายยา
เขาเอาบอก
อืมไอ้นิดมันเก็บไว้แต่ว่า
ขายยาไหน
ขายยาค่าเม็ด
แปลได้ได้บ่เข้าใจ
อืม
แปลได้ได้บ่เข้าใจ
เอาแบ่งยี่สิบไปแลกเป็นแบ่งพันนะ
อืม
มาให้สาวแต่
อืม
แบ่งยี่สิบมันหลายคน
ก็บักคืออุ้ยอุ้ยโทษจ้าพี่น้อง
โอ้ยบักคึก
โทษนะจ้า <laughs> บักเขือหล่นมือจ้านี่เด้อบักสิเอาบักเขือให้เบิ่งบักเขือหล่นมือ
อ่ะลองกินมึงดู กรอบปันไดเอามาสดๆจากต้นเลยนี่อืมกรอบ
อืม กรอบแล้วก็อ่อนพร้อมจ้ะ เป็นสีขาว กรอบ
เธอนึกอะไรของเธอเนี่ยสรุปอะไรเนี่ย
แซ่บแซ่บ อยากเห็ดขีบกับเขา
อ๋อ
อืมบ่เคยเห็ดขีบไปนะฝากเมื่อฝากตัวเด้อจ้าพี่น้องจ๋า กดกดอะไร
กดไลค์กดแชร์ให้เราแน่
กดแชร์กดกระดิ่ง
กดไลค์กดแชร์ให้เราแน่ กด subscribe
สับสะไคร้หรือสับสะไคร้
อืม subscribe
สับไข่ๆอะนะพี่น้องจะเขาเว้าอีหยังเว้าก็ยังบ่รู้เรื่องจ้าพี่น้องจ๋า
อืมเจ้าอันนี้ไปลูกซ้ายเจ้าหัวลอยแล้ว
เอาอันนี้อันนี้เว้าเขาเว้าแบบธรรมชาตินะจ้าเด้อเอออันนี้เว้าแบบธรรมชาติ
อืม
อืม
บอกแบบภาษาบ้าน
แมน อืมตัวนี้เขากล้องได้อืม
ๆอืม อืม พูดแบบภาษาบ้านๆนะจ๊ะ
อืมวันนี้ก็แต่งตาแต่งตาสวยแท้
อืม อุ้ยสวยเสมอแต่ว่าละเอียด
เอออืมสวยเนาะ
บ่เป็นสาวประเภทสองเลยค่ะผู้หญิงสัส
อืม ผู้ยิ่งสัดๆไปละพี่น้องจ๋า อืม
แป๊บเดียวส้มตำจะหมดถาดแล้วหมดถ้วย
อืมมื่อนี้ตำหุงน้อยตำน้อยจ้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อหลังสิตำหลายๆเด้อ เอา เนาะ
ๆอืม
พอสมควรแล้ว
อืม จบจ้ะ
คลิปนี้ก็ ขอลาสำนีก่อนเด้อพี่น้องจ๋า คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อจ้า
สวัสดีจ้า บ๊ายบายจ้า
สวัสดีจ้าบ๊ายบาย